สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพี่น้องเวียงเก็บโทรศัพท์ได้อยู่ในห้องน้ำตรงที่เข้าพอดี แต่ว่า เราจะดูว่าเจ้าของเครื่องเป็นใครนะคะเขาติดต่อมาแล้ว แต่ว่าบัดที่นี้เฮาสิอำเพิ่นว่าเฮ้ยพี่เอาเงินมาไถ่ห้าร้อยเสียเราสิเฮ็ดหน้าจั่งใดเด้อพี่น้องท่าเบิ่ง <laughs> สวัสดีค่ะพี่
เขาก็ยังไม่มาเอาใช่ไหมคะโทรบอกแล้ว
ยัง เอ่อตอนนี้อยู่อยู่อยู่ตรงลานจอดรถอะค่ะ
ค่ะ
ตรงตรงเอ่อเดี๋ยวนะมันตรงข้ามกับอะไรนะดิสโก้อะไรเนี่ย สถานียาอะไรสักอย่างนะคะ
อ๋อร้านร้านอยู่ข้างร้านน้ำอะค่ะไอ้ร้านเล็กๆอะค่ะ
ร้านน้ำ อยู่ใกล้ๆไหมคะ
ใช่ค่ะร้านเล็กอะค่ะรู้
นะคะร้านอะไรนะ
ร้านเล็กอะค่ะต้มเล้งอะ
ร้านต้มเล้งมันอยู่ใกล้ๆกันเหรอ
เดินมาได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่พี่ให้เขาเดินมาได้ไหมคะ
ไม่ใช่มันเดินไปห้องน้ำแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้พี่โทรหาอะ
อ้าวเหรอ
ใช่
เขาไม่ถือโทรศัพท์ไปด้วยเหรอคะ
โทรศัพท์พี่โทรหาพี่อีกคนนะคะ
อ๋อเป็นเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ของพี่ไปห้องน้ำหรือเปล่า
เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ไปทอมอะค่ะ
ยังเหรอไม่เห็นเลยนะอยู่ห้องน้ำเหรอคะ
ไม่แน่ใจว่าไปยังเพราะบอกเมื่อกี้มันก็หาโทรศัพท์อยู่เมื่อกี้ค่ะ
อ๋อใส่เสื้อสีอะไรคะพี่
วันนี้
<laughs>
ไม่วันนี้จำไม่ได้นะไม่รู้อ่ะ
กลัวให้คนผิดนะคะเป็นผู้หญิงใช่ไหมทอม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
พี่อยู่ตรงไหนคะตอนนี้
อยู่ตรงสถานียาไม่ไม่อยากเคลื่อนที่ไงคะเพราะว่ากลัวแบบว่าไม่เจอกันอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะเดี๋ยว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 โทรบอก
ตรงอยู่ตรงรถ
เดี๋ยวโทรบอก
ตรงรถตู้ให้ให้เขามาตรงเดี๋ยวนะตรงข้ามสถานียาจะยืนรออยู่ตรงนั้นค่ะเป็นรถตู้รออยู่
ค่ะตรงที่ขายของเหรอคะหรือว่าอะไรคะ
ไม่ไม่ขายค่ะเป็นลานมอเตอร์ไซค์ตรงข้ามแว่นตาอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ ค่ะค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสสวัสดีค่ะอ้าวเหรออ้าวพี่พี่พี่อยู่ไหนคะอ๋อกลับแล้วเหรอคะโอเคโอเคพี่พี่จะเดินมาเอาหรือว่ายังไงคะเอ่ออ๋อพี่ผู้ชายเสื้อเหลืองนี่ใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวฝากพี่เขาไป
ขอบคุณมากนะครับพี่
เจ็ดร้อยค่ะพี่
เนาะเอาไปกินร้านร้านเบียร์ผมเปิดให้สองโปรนี่ร้านเล้งเนี่ยไปกินร้านเบียร์เนี่ยไปเปิดให้สองโปร
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอเคค่ะ
เออ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
พี่ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
ไม่หนูหนูหนูไปตามหาอยู่ที่ไอ้ตรง
ตรงห้องน้ำใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ ห้องน้ำก็ไปแล้วก็ไปที่ศูนย์เขาว่า
อ๋อ
ไม่มีใครแจ้ง
อ๋อเหรอ
หนูไม่รู้ว่าใครหนูว่าโทรศัพท์หนูหายอ้าวโทรศัพท์หายหนูก็ไปเลยหนูไม่รู้ว่าโทรศัพท์อยู่ตรงไหน
พี่ตกใจไหม
ใจตกเลยตอนเนี้ยไม่รู้ว่าจิตใจไปอยู่ถึงไหนก็ไม่รู้
ถ้ามันหายทำยังไงอะถ้ามันหาย
กลับบ้านเกิดแล้ว หายก็แบบ เสียใจลูกพี่
เสียใจใช่ไหมคะอืม
โอ้ลูกพี่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อืม ยินดีด้วยนะคะที่ได้คืน
ไม่ไม่ขอบคุณมากพี่
แต่ว่าแต่ว่าขอเจ็ดร้อยได้ไหม
เจ็ดร้อยเหรอ
เจ็ดร้อยได้ไหม
สาระ
ได้ไหม
ฮะ
ได้ไหมเจ็ดร้อย
อ่าถ้ามีไม่ถึงได้ไหม
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น แต่ว่ามีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่
ก็ก็มีอยู่นะ
มีอยู่ใช่ไหม
มีอยู่เนี่ย
อืมอุ้ยไม่เอาพี่ล้อเล่นล้อเล่นนะคะ
เยอะ อุ้ยลูกพี่ลูกพี่ ไม่
<laughs>
แล้วแล้วแล้วหนูอะแทนที่แบบว่าแทนที่แทนที่จะโทร
ล้อเล่น อ่ะฮะ
จะโทรหาโทรศัพท์ตัวเองว่าเฮ้ย
อ่าอ่า
โทรศัพท์ตรงไหนโทรศัพท์ไหมไปเลยห้องน้ำ
สสติไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้แล้ว
โอเคโอเค
อุ้ยไปหาทุกห้อง เอ้าแล้วโทรศัพท์ไม่เห็น ไปไปที่ของเซฟวัน
อ่ะฮะ อืม
พี่โทรศัพท์หนูตรงไหนคะ
ไม่มีใครแจ้ง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวเลยปุ๊บปุ๊บ
โอ
ทีนี้กลับมาที่ร้าน
้ อือฮึ
เฮ้ยนี่โทรศัพท์มึงอยู่นี่เอ้ยโทรศัพท์ได้แล้ว
เออ โอ้ยดีใจไหมพี่จับมือหน่อย ยินดีด้วยนะยินดีด้วยยินดีด้วย
ขอบคุณมากๆพี่ขอบคุณมาก
โอเคค่ะ
หนูปก
แถมน้ำขวดหนึ่ง พี่วิ่งมาเหนื่อย เหนื่อย
หนูแถมเบียร์สามขวดได้
อุ้ย มีคนกินแทนนะ
หนูขายเบียร์
ไม่เอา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 
โอเคขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
โอเคค่ะ
อ่าลูกพี่มาจากที่ไหนเนี่ย
มาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อแล้วลูกพี่จะกลับกรุงเทพเลยหรือว่าไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้นี่ลูกพี่มาพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าทางผ่านหรือว่ายังไง
มาเดินเอ่อมาจากร้อยเอ็ดจะไปกรุงเทพ
ร้อยเอ็ดอู้ลูกพี่หนูจากที่แบบเมาตีลังกาสามสี่ตลบตอนเนี้ย
ดีใจไหมดีใจ
โคตรตรงเลยอ่ะเดินตรงแบบ
ดีใจเนาะ
ตรงแล้วใช่ไหม ตรงแล้วนะ
ดีใจด้วยนะพี่ดีใจด้วยนะ
ดีใจพี่ดีใจ ไม่แบบ
โอเค
แล้วหนูอ่ะก็บ้าอะไรทำไมไม่โทรหาโทรศัพท์ตัวเองว่าเออโทรศัพท์อยู่ตรงไหนวะ
เออ เดี๋ยวก็นั่งรอให้โทรหาอยู่
ก็ตามไงตามโทรศัพท์ไงไปคนเดียวด้วยอะไรก็ไม่ได้ถือพี่เห็นโทรศัพท์ไหมพี่แล้วก็ไปถึงไอ้ตรงศูนย์อะไรนั่นเขาอะ
เออ
จริงขอบคุณมากพี่อู้พี่สุดยอดโคตรใจดีเลย
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อันนี้ลูกพี่กลับกรุงเทพเลยบอก
กรุงเทพค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะพี่
มีโอกาสค่อยนั่นเนาะ
โอกาสหน้าพี่มาใหม่พี่ร้านซุปเปอร์เล้งนะพี่
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ซุปเปอร์เล้งที่เด็ดทางร้าน
สุดยอด สุดยอด
เดินทางปลอดภัยนะพี่
ค่ะ
โอเค
รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้น
เออ
มีแต่ความสุขความเจริญเมียนประเมียนประได้หรือเปล่า
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะเมียนพระโอนเมียนพระโ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
อน
ขอบคุณมากพี่
<laughs> ยินดีด้วยค่ะ ได้คืน ไป
สู้ๆ
ซุปเปอร์เล้งนะพี่ขอบคุณมากไม่ขอบคุณจริง
โอเคค่ะ
ดูผู้ร่วมเดินทางนี่วัยรุ่นทำดี
ทำดี เอาไป
สุดยอด
สุดยอดไป
จัดไปไปรุ่น
นี่